สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำเที่ยวบ้านคนดู EP ที่ 6 กันนะคะทุกคนไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีสิ่งก่อสร้างใครบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งก่อสร้างของนิ้งกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตรงฟาร์มนะ ก็จะเป็นบ้านผีสิงนะคะ ทุกคน สวยดีนะทุกคนดูดิ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เท่ดีนะ ก็แบบนี้เลยมาเที่ยวชมของทุกคนกันได้เลยนะคะอ่ะมีพวกทีวีอะไรพวกเนี้ยนะ มันก็แบบอยู่ได้นะคะ แต่แค่ตกแต่งแนวฮาโลวีนบ้านผีสิงนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะทุกคนห้องน้ำสวยอะเนาะ สร้างเก่งนะเนี่ย ก็นี่เป็นห้องอะไร อันนี้เป็นห้องนอนนะคะทุกคน ก็จะเป็นห้องนอนแบบนี้เลย โอเค ก็แบบ ดี ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ก็คือสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูสิ่งก่อสร้างอย่างที่2กันเลยนะคะทุกคน คนนี้ก็ขอมาหลายรอบแล้วก็ได้แล้วนะคะ จะบอกว่าบ้านหลังนี้ก็คือดีนะคะทุกคน มีอ่างว่ายน้ำ สระว่ายน้ำ มีเป็ดนะคะ ก็จะเป็นโรงจอดรถแบบนี้ โอเค สวยนะเนี่ย บ้านดูแบบแข็งแกร่งอะไรประมาณนี้นะ โอเค มาเที่ยวเล่นกันนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ ก็จะเป็นด้านบนก็จะน่าจะเป็นห้องนอนนั่นเอง ใช่แล้วนะคะทุกคน ห้องนอนก็คือสวยงามนะคะ ตกแต่งไปเลยค่ะ ไม่มีใครว่านะ โอเค ประมาณนี้สวยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปสิ่งก่อสร้างอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ก็เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านอะไรนะ น่าจะเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าแบบตกแต่งสีชมพูจี๊ดจ๊าดเลยนะคะทุกคน มีรถด้วยนะคะทุกคน ดูกัน ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นร้านอะไรนะทุกคน ก็ เจ้าของสิ่งก่อสร้าง น่าจะเป็นร้านแบบ พวกร้านอาหารทั่วๆไปนะ ก็สวยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทะลุไป ก็นี่ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์อยู่บนหลังคาร้านนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปสิ่งก่อสร้างอย่างต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน จะบอกว่าบ้านหลังนี้คือใหญ่มาก อันนี้ก็คือเจ้าของบ้านนะคะ ก็ใหญ่มากๆ อันนี้มีโต๊ะลอยได้ด้วยนะคะ เท่สุดๆนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ สวยดีนะทุกคน ก็คือสร้างสรรค์มาก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันนะคะทุกคน ก็คือบ้านโคตรใหญ่นะคะ ใหญ่ที่สุดนะคะ โอเค อ่ะ ไปเลย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบจัดปาร์ตี้ได้นะ มีชั้นบนด้วย อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นแบบ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> มีโรงจอดรถนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปสิ่งก่อสร้างอย่างต่อไปกันเลยค่ะทุกคน ของคนนี้นะคะ ของน้องแพรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดเล็กๆนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ของก็จะมีอยู่นิดนึงนะคะ ก็มาต่อเติมได้นะคะน้องแพรเนาะ เพราะว่าตลาดเนี่ยของมันต้องมีเยอะๆใช่ไหม อันนี้อาจจะแบบ เพิ่งสร้างหรือเปล่าก็สู้ๆนะคะ ถือว่าน่ารักนะ น่ารักค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปสิ่งก่อสร้างอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ทุกคนก็จะบอกว่าบ้านก็คือวิวดีนะ เพราะว่ามันติดทะเลนะคะทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยใช้ได้นะ เนี่ยทุกคนวิวดีอ่ะ เนี่ยวิวดีเนาะ ทะเลเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็น่าจะมีห้องน้ำทางนี้นะคะ ก็สวยนะ น่ารักดีนะคะ บ้านแบบนี้นะ วิวดีมากๆ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งก่อสร้างอย่างต่อไปกันเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็สวยนะ คือแบบใหญ่มาก อันนี้เราไม่แน่ใจว่าแบบของใครอะของต่างประเทศหรือเปล่า เพราะว่าคือเคยเห็นเขารีวิวแบบนี้กันเยอะมาก ถ้าเป็นของน้องก็ขออภัยด้วยนะ ก็สวยดีนะ ถ้าสร้างเองคือเก่งนะเนี่ย เก่งมากอะ คนสร้างคือเก่งมาก เก่งสุดๆนะคะ โอเค ใหญ่มาก ก็จะประมาณนี้นะ ก็สามารถส่ง ID มาให้เราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวนะ มาเที่ยวกันได้นะคะ ของเพื่อนๆนะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ